สวัสดีครับนี่ชีวิตคนบ้านนอก มาหาตาเซอร์แถมแล้วนะครับ กับทีมงานเมียนาย
เยอะมาก
<laughs> อันนี้ ก็เป็นต่ำส้ม <laughs> โอ้โหตำเองนะ
ทำเองทำเอง
ครับอ๋อ กับยาฆ่าเชื้อนี่นะครับตาเซอร์ นี่นะครับเขาจะลาบปลา ปลาเป็นห้อง ปลายี่สก มันห้องปลาซิก นี่เนาะ
ปลาซิก
ปลาซิกหรือปลายี่สกนะครับ ส่วนปลาสร้อยในห้องมันลาบเตือ ตาได้มานะครับ โอ้ เมนูปลาทั้งนั้น
ลาบไอ้หลามปลาดุกเนาะ
นี่ก็มี ก็จะมีนะครับหลามปลาดุกก็มีที่ตามคลิปนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเขาจะทำปลาก่อนนะครับ
ปลา
นี่เป็นปลา
ทอดแต่ว่า
แห้งทอดเนาะ
เหนียวมาก
<laughs> นี่นะครับ มาแล้วครับทีมงานทยอยมา
ครับ
ทีมงานทยอยมาละได้กินมันจะลาบปลานี่เราทอเก็ตนะครับ กินปลาแห้ง ทอดรอไปก่อน
ตัวหน้าไปถ้วยไง เสี่ยง
ล้ำๆแหละ
ฮะ
เขาล้ำเขาลื้อนะครับสูตรตาเสิร์ตลาบปลานี่ลองสุดยอด วิธีเคาะเก็ตปลา ง่ายๆคือต้องใช้จ้อนนะครับใช้มีดอันตราย จ้อนจะง่ายกว่า นี่มาเอาสูตรตาเสิร์ตเนอะแฟนคลับบอกสถานที่นี่ว่า มันเรานะครับอำเภอเวียงเชียงรุ่ง ตาเสิร์ต เดี๋ยวเราจะทำป่าล้อก่อนนะครับ คนปรุงต้องเป็นตาเสิร์ต แนะนำให้ใช้จ้อน ใช้มีดอันตรายหน่อยนะครับ บางคนบอกก็จะเอาเก็ตไปทอดหรือไปมีนะครับ อันนี้เขาจะมาใส่ละ ขำละ นี่ก็เป็นเครื่องในตุนไส้ตุน มาย่างไฟนะครับ เมนูตุนรอกำเนอร์ครับตอนนี้เรากำลัง ไปหามาอยู่
ของดีไปก่อน
<laughs> เนาะ
ร้านที่สุดละของตุนนี่
<laughs> ได้ไส้นี่นะสมุนไพรเนาะ
ครับ
ครับ นั่นแหละครับไส้ตุน ถ้าจะหม้อเนาะ <laughs> เหมือนล้ำนะ
เอาแกะเอาแล้วเนาะ
นั่นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะ แหล่เอาแต่เนื้อนะครับหนังมาเอานะครับด้านหลับ ปลายี่สก หรือว่าปลาซิกมันเอานะครับ แหล่เอาหัวต้มน้ำซุป หัวกับกระดูก ก้าง เราจะจิ้มพอนะครับไส้ตุน รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> เหมาะอี ได้กะ
ขนาด หม้อขนาด
ฮะ
มาต่อจิ้นตุนเนี่ยน้ำก็ตุนก่อน
ได้ นี่ก็เข้าให้หน่อยเนาะ
นี่ตรงไหน
ไส้ตุน
รสชาติจะได้
ขมขมลำไหมเนาะ
ผมร้อนๆ
ขมปลามันเป็นหากไหมนะครับ
อย่างไม่มันต้องผมว่ะ
สมุนไพรอ่ะ
เป็นสมุนไพรอย่างดีเลย ใส่ตุนเวลา <laughs> ได้ตุนน้ำเลี้ยวขวางนะครับเอาไปย่างไฟเนี่ยหอมเหมาะ <laughs> นำ นี่นะครับวิธีแหล่ปลา เราจะเอาเนื้อนะครับหนังมาเอา หลับ ขนาดช่วงนี้กินดิบกินแดงมัน <laughs> เดี๋ยวถ่ายยาว <laughs> เดี๋ยว อ้าวเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเอาหัว กับกระดูกมันไปต้มนะครับ ตัวนี้ก็ขั้นตอน แหล่ เอาแต่เนื้อนะครับ เอาแต่เนื้อ เอาแต่หลับ หนังเอาไปต้ม ครับ มันนี่เอามาสูตรตาเสริฐ รับรองนะครับเป็นเราลื่นขนาดลำ อ้าวขั้นตอนต่อไปนะครับลาบ ผักไผ่ฮะเนอะก่อนนะผักไผ่ใส่ตัว เวลาลาบเราผักไผ่ใส่ตัวเห็นน้อย ลาบจีนซาจีนก็เสิร์ชว่ามาใส่อันผักไผ่ ลาบปลาต้องขาดมาได้นะครับ นะครับ ลาบ ครับ <coughs> เอาผักไผ่หรือผักแพรวหลับเข้าไปด้วยเลย นะครับ ลาบปลายี่สก นี่ก็ใส่ยาฆ่าเชื้อละ <laughs> มือหลับ
ว่าแห้งมันก็มีล่ะ
มันมีเคยมีแฮง
กินไส้ตุนนี่แห้งนะ
จิ้มหมดแล้ว ไส้ตุน เพื่อจะได้ <coughs> มุดดินดี
พอเหรอ
<laughs> อ๋อเนาะผมจำลองไหมเนาะ
หอมผม
นะ ผมจังนี้กินด้วยกันเอี้ย ก็มันให้กันเนี่ยแล้วมันกล้ากินจิ้มผมได้เนอะ
ผมให้หน่อย
ตา ไปย่าอย่างมา
ไหน
เออเอาหูดัง <laughs> ไม่ขี้มินหนีปากนะ
นี่ ตาต่ำพริกกันนะ
ออกจากหนวดซาลี
โอ้ ตายแล้วครับ
โอ้นี่ครับพี่
นั่นน่ะนั่นแล้วเรามี
โอ้นี่ มาชิมฝีมือลาบ
สามีเนี่ยก่อน
ตาเสริฐเนาะ
อ๋อครับครับผม
อันนี้เสียนเบ็ดเนอร์นี่นะเดี๋ยววันหน้าจะไปลุยกันเนาะไอ้เนาะ
เอานั่ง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 
ครับผมยินดียินดี
เก้าอี้อยู่ปุ่นในปลาโคก็มี
ซื้อกว่าป่ามันน้อยไปหน่อยนะครับพอเลยเอาป่า กระบอกป่าสร้อยเติมไปแหมหน่อยนะครับ
รวมร้อย มันต้อง ปกติเขาจะทำนี่ปลาแดดเดียวเหมาะขนาดนี้นะ
โอ้แหละ
เอายัดใส่นี่เลย
ป่าสร้อยนะโอ้ครับครับครับ
เอาหัวใส่นะ
ปลาแดดเดียวนี่จะเหมาะ
นี่เป็นหัวป่านะครับหัวป่า
ยื่นได้เลยเนี่ย
ซี่โครงป่า <laughs> ก้างป่า นะครับเราจะมาต้มน้ำซุป เพื่อเราจะเอาไปปรุงลาบนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นมีเนาะ
ทำ
<coughs> มีอย่างว่าจะไคร้
มีจะไคร้หอม
จะไคร้กับหอมขาวหรือกระเทียม ครับ ทอดกรอบ ที่ผมมีนะครับ
อันนี้จะปรุงเครื่องจะลามปลา
ปรุงลาบ
บอก
อ้าวครับตาเสิร์ฟจะมาปรุงลาบละ ตอนนี้เราเตรียม พริกลาบไว้ก่อนนะครับ นี่พริกลาบกระป๋องกับแฟนคลับส่งมาให้จากละปูนนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกกันจะส่งมาให้แหม กิโล <laughs> ส่งมาหนึ่งถุง
อันนี้ พริกลงละ
ครับอ๋อ
อันนี้ผงชูรส
ผงชูรส เบื้องมันล้ำกับตาเนาะ
แล้ว
<laughs> เขาบอกสูตรตาเสิร์ชนี่ล้ำขนาดนะครับลาบป่า
อันนี้เกลือนะ
อาจารย์ลก ครับ
ใส่หน่อยเอาไปก่อนอ๋อ
ครับ
ลุงแก้ว บ้านจานอย่างเฮือว่ะเอาเกลือเฮือสองถุง
อ๋อ
คนขายไข่เกลือขายน้ำปลาเนี่ย
อ๋อ มันรู้จักกันเนาะ
โอ
โอ้ใจ้ดีแต่ลุงแก้วเมืองเทิงนะครับมันเอาเกลือ
นี่ก็แม่นี่
มาเฮือนตะสืด นี่เขา น้ำซุปเนาะ
น้ำซุป
น้ำต้มป่าเนี่ยนะครับ
เอาไปสวนลาบ
รอให้มันเย็นเนาะตาเนาะ
มันเย็นละ
มันเย็นละเขาจะมาผสมลาบนะครับ
เย็นละ เอาเนื้อนี่นะเดี๋ยวลงแล้วนะ
ครับ
คนมันเข้ากันเนาะ
ครับ
มาซัดก่อน
ครับชัดขนาด เสิร์ชเนี่ยใจดีแท้ๆ ครับ อันนี้ลาบมีก็นะ
มีแล้วมีแล้วมี
นี่ลาบมีนะครับ
แต่มียังไม่ได้ลงแต่เอาก้นมันตัวนี้มันละเอียดกัน
ครับ คนไปเรื่อยๆเนาะเข้ากันอาจารย์เนาะ
เข้ากัน
ครับ
บดมันละเอียด
แล้วก้นลาบนะครับบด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 แบบนี้นะครับ
ดู
โอ้นี่นะครับ
เหนียว โอ้ ดู
เหนียวนึกเนาะ ปัดเถอะ ตาเสริฐนี่สรรหาฝีมือ สุดยอด
ถ้าไม่กินปุ้นกับถามย้ายไม่กินมันว่าลาบปลานี่ คอยปลาต้มลาบนี่
<laughs> ฮะ ได้เลยครับ โอ้ตาเสือหวีผมแป้นะคนนี้นะน้ำแล้วรอเลย ไม่ใครหัวใจ อันนี้เรามีใส่นะตาเนาะ
มีลงละ
ครับมีก็คือตะไคร้ กับหอมขาวหรือกระเทียมนะครับ
มีลงก่อนใส่หมดเลย ปกหน้า
อันนี้ก็เอาใส่
โอ้โหมันเหนียว
ต้นหอมผักชี
เหนียวขนาดนั้น แบบเหนียว
นับเหนียวนะครับ
เหนียวจังเลยอ่ะ คนสายคนไทยยังไม่ได้กินอยู่นะ
<laughs> โอ้ยตาเนี่ยกันน้ำลายปูเริ่มแล้วเนี่ยนะเวลาก้นนะ นี่นะครับ ลาบเหนียวสูตรตะเสริฐเนอะครับนี่ลาบปลายี่สก ศูนย์ก็ปลาสร้อยปลากระบอกเห็นน้อย
เดี๋ยวครับลง
เออ ใส่แล้วนะ
นี่
ปลาตะกี้ไม่ใส่ไงพูดปลาลาม ใส่แป้งใส่ปลาลาม เอาละ
นี่ก็ถือว่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปเอาไปจิ้มกันตั้งนอกเนาะตาเนาะ ครับผม โอ้ตาเสริฐทำกับข้าวเราไม่ผิดหวัง <laughs> วันนี้มารอเนอะตาเสริฐนะมีผมหมดเลยเรียกมา <laughs> โอเคเนาะ
มันตะเบ็ดจิ้มดู
ฮะ
ตัดประโยคแล้ว
<laughs> โอ้ ไม่ต้องชิม
ยอกเลย
ยอกเลย อ๋อ นะครับ
ขอกิน
อ้าว นี่น้องบ่าวเขาอยากชิมแล้วนะครับ ลาบป๋าสูตรตาเสริฐ
จะได้ห้องยกหัวมือยำ
ยอดครับ
นะ เออ กับยาฆ่าเชื้อนั่นเนอะ นี่นะ กระลึกกระลึกเนี่ย เอา โอเค เอาใส่ก่อน เออ
ยาฆ่าเชื้อด้วย
เดี๋ยวยาฆ่าเชื้อให้ก่อน
กินจิ้ม ลาบ
จิ้มลาบ ชิมลาบก่อน
เออ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวก็ว่ากัน
บอกว่ารับรองบ่ผิดหวัง
สุดยอดเลยครับนี่
กะ โอ้ โอ้ ตอนนี้แป้งเอาเข้ามาละ
ข้าวหุงมีอีกครับนี่นะ
โอ้ เสิร์ชฆ่าเชื้อให้หน้อย อันนี้ขอบคุณตาเสริฐนะครับเนอะ
ครับผม
เอาสูตรลาบป๋ามาฝาก
ปลาหลามครับ
เนาะ
ประมาณอย่าง
เออ โอเคนะครับ
จำพอเนาะ
ฝาก
ปลาหลามใช่
ใส่ป๋าเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์กับชีวิตคนบ้านนอก กับช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณตาเสริฐหลายๆ เด้อ ตาเสริฐใจดี
ปลาหลามลูก
เออ เดี๋ยวแหมอันเนาะ เออ โอเคครับ ขอบคุณครับ